แพรวเองถ่ายไลฟ์สดเหรอ แพรวไลฟ์ แพรวไลฟ์กับแพรวไลฟ์ในไหนอ่ะ
YouTube
แพรวไลฟ์ใน YouTube เหรอ
โอ้ย เชือกรองเท้ามันก็พังไปแล้ว
เดี๋ยวขอตั้งกล้อง เดี๋ยวขอจับกล้องให้
ไม่เป็นไร
แค่คนอื่นจะมองเห็นตีนเองอย่างเดียวนะ
ไม่เป็นไรนั่นคือประเด็น
อ๋อ คนเขาไม่อยากดูตีน เถิดหน้า ใช่ไหมแพร
เป็นไง
ไม่ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อะไรนะ
Look at the shoe Look at the shine
นี่ถ่ายคนนี้ถ่ายคนนี้
โอ้
อะไรเปลี่ยนน้ำด้วยนะ
ทำไมกูต้องทำตามมึง
อะไร
ทำไมต้องทำตามที่มึงสั่งมาแล้วที่ดูได้วันนั้น
โอเคเข้าใจแล้ว หนักแล้ว
คิดว่าจะไม่มีคนโกรธตีนยังไง
แพรวใจเย็น
มึงจะทำอีกเหรอ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเพื่อนหรอก
ใจเย็น
ปล่อยเพื่อนเลยแพรวแพรวไปแพรวไปไกลๆเพื่อนเลย ถ้าเพื่อนจะวุ่นวายกับแพรวอ่ะแพรวไม่ต้องไปสนใจ
คงไม่ได้ทำอาหารเป็ดแล้วล่ะ
เราจะอยู่ถ่ายวอลก็ได้แต่ว่าปล่อยเพื่อนไป
ทุกคนอยากดูหน้ากันจริงๆเหรอ
หน้าอะไรอ่ะ
ก็เพื่อนบอกว่าไม่มีใครดูตีนมึงหรอก มีแต่คนจะดูหน้า
ไม่เป็นไรหรอกถ่ายไปเถอะ vlog มันไม่ผิดหรอกเนี่ยแค่ถ่ายทางถ่ายธรรมชาติก็ได้มันก็ vlog
จ้องแรก
มาเรียน
โว้
เพื่อนไม่เข้าใจเลยเนาะ
เออ vlog ใช่ไหม
โอ้ย
แน่ใจนะ มีคนดูแล้ว สวัสดีนะคะแต่ ฮัลโหล น่าจะประมาณ 300 กว่าคน มันยังไม่ดังเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ดังแล้ว เราไลฟ์ด้วยได้เปล่า
คุณก็สร้างช่องตัวเองสิจ๊ะ
เราอยากอยู่ในช่องเองบ้างอะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรก็ได้
โอ้ยพูดมาเถอะ
เราอยากอยู่ในช่องเองบ้างอะแพลว
คุณสร้างช่องของตัวเองจะดีกว่านะ
ขออยู่ด้วยได้เปล่า
ไม่เป็นไร
โอเค โอเค โอเค
ว้าว
เป็นอะไรอ่ะ